พรรคที่มีความจริงใจมากที่สุดในการแก้รัฐธรรมนูญผมว่า ไม่น่าจะเกินเลยกว่าพวกผม ผมได้อภิปรายไว้ตั้งแต่ในวาระแรก ว่าเราจะ เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรค และเราดูแล้วว่ามัน ไม่สามารถที่จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จหรือทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญสะดุดลงได้เนี่ย เราจะพยายามปลดชนวนตรงนั้นออกทั้งหมด จะเห็นว่า หลายเรื่องที่อยู่ในร่างของพรรคภูมิใจไทย เราก็ยอมถอยออกในชั้นกรรมาธิการ เช่นเดียวกัน ในการลงมติของเรา เมื่อวานนี้ ในมาตรา 256/28 ก็คือเป็นการแข่งกัน ระหว่างร่าง ของกรรมาธิการเสียงข้างมาก กับคำแปรยติของสว ซึ่งสวเขาก็พูดชัดเจนฮะ ว่าถ้าเรื่องนี้ เขาแพ้ในชั้นวาระที่2ในวาระที่3เขาก็ไม่โหวตให้ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ครับว่า ถ้า เรายืนตามเสียงข้างมาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวาระที่3ก็คือเราจะไม่ได้เสียงจากสวถึง67เสียงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยก็ต้องตัดสินใจ ไม่ใช่ตัดสินใจจากเนื้อหาสาระของตัวร่าง เรารู้ครับ ว่า บางครั้งเนื้อหาเนี่ย มันอาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจ แต่เราดูที่ปลายทางครับปลายทางคือเรา ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จ นั้นเมื่อรู้ว่าถ้าหากว่าทำการหนึ่งการใดแล้วทำให้วาระสามมันเดินต่อไม่ได้เนี่ย เราก็เลือกในสิ่งที่ เราคิดว่ามันจะทำให้เดินต่อไปได้ในวาระที่3ก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ไป ลงมติ ในวาระที่2ตามคำ สงวนความเห็นของทางสวครับ